ครับ
เพลิงสงบลงเนี่ยก็มีการปะทะกันเป็นชุดใหญ่ๆจนถึงขนาดนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ
ครับ
จะมีการยิงกันอยู่เป็นระยะระยะครับ
ครับคุณพรชัยอยู่ตรงจุดไหนครับปลอดภัยพอไหมฮะ
ครับผมคาดว่าผมอยู่หลังหลังทหารนะฮะก็ก็ก็พอมองเห็นว่าในส่วนของทหารเนี่ยก็คอยอยู่มีกระสอบทรายลงอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เย ครับ เข้าใจว่ากำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่นะฮะคุณพรชัยครับ
ครับผมครับผมตอนนี้ก็ก็คือหลบเข้ามาในอาคารตรงนี้แหละครับ
ครับ ครับ เอาละ
แล้วก็ในส่วนของทหารเองเนี่ยก็มีบังเกอร์กระสอบทรายบังอยู่นะครับซึ่งในส่วนของที่ระเบิดตกมาเนี่ยก็คงไม่คงยังไม่คาดว่าจะไม่มีใครเป็นไรครับ
ครับเอาละครับตรวจสอบเท่านี้ก่อนนะครับคุณพรชัยครับ
ผมสวัสดีครับ
นี่เป็นสถานการณ์ต่อเนื่องที่มีมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับหลังจากสอชใช้มาตรการในการบีบพื้นที่เพื่อกดดันการชุมนุมของกลุ่มนปชที่มีเวทีหลักอยู่ที่แยกราชประสงค์นะครับเราจะไปติดตามปกติของทางสถานีนะครับและติดตามข่าวอีกครั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับสวัสดีครับ